สวัสดีค่ะโอ้ถือถ้วยน้ำพริกกันมาไหนคะคุณกิจะไปไหนจะไปไหน
โอ้ยจะแม่นอ่อนๆนั่นแหละเนาะคนง่วงนอนนี่เนาะโอ้ยเนาะ
<laughs> ถืออะไรเธอทำอะไร
คือยังก็นี่นะ
ฮะไหนไหนไหน
จะไปกินนี่นะโอ้ยมัน ง่วงนอนเลยนี่นะ
เอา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 โอ้ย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  ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้โหพี่หมูมาอีกถ้วยหนึ่งไหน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 
โอ้ยง่วงนอนเด้อ้วนเด้
หมูตังมากินดูสิ คาต้นคาต้น
อืม
คาต้นเลยค่ะทุกคนคาต้น ไหน
อืม
อะไรนี่อะไรนี่
อืมเจียวไปแหลก
ช้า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 ไม่ทัน
อืม
ดูนะคะดูนะคะ โอ้ยดกจริงๆค่ะมะยมข้างบ้าน
เอากินไหม
พ่อ
ดกมากๆนี่พี่หมงมาแล้วนะคะ
จิ้มน้ำจิ้มนี้ดู ของแท้
โอ้ยมาแล้วของแท้ ไหนมง
ข้นๆนะคะ
ซีซาร์กันช่วงบ่ายนะคะ
อืม ง่วงนอนนะ
ไหนไหนขอ
อืม
ของแท้
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน <laughs> ไม่ถึง ไม่ถึง
นี่ไงนี่นี่
นี่นี่อู้ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อืม
นี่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 
หายง่วงเลยนะครับท่านผู้ชม
มาพี่วัด
ไม่ต้องล้างเลยใช่ไหม <laughs> วาซาบิ
นี่สะอาด
สดจากต้น
สดจากต้น <laughs>
<laughs>
สะอาดอยู่นะคะ ไหน สักคำสิอ้วนสักคำสิ
ไปเห็นต้นมะยมเนี่ยตัวมันยังยืนอยู่ไหม
นะคะ ไหนไหนนี่อู้ดกจริงๆนะคะสองต้นเลยเนี่ยอยู่ข้างบ้าน
ไม่ได้อยู่หลายวันต้นมะยมมันออกเยอะเนาะพี่หมงเนาะ
ดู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 
น้ำมูกไหล อืม
พี่หมงเป็นไงน้ำมูกไหลเลย ขออีกคำหนึ่งพี่หมง ซีดซีดขอแบบซีดซีดแซ่บแซ่บ
เผ็ดนะ
เผ็ดใช่ไหม
มา
แม่ดูแล้วน้ำลายแตก พ่อเธอกินโหดมาก ข้นมากน้ำพริกข้นมากโหคนละถ้วยเลยฉันนี่ เนี่ยกันนัดกันมาเลยนะ
เอาแม่ชิมดูไหน
ไหนไหนไหนแม่ขอสักคำ
โอ้มันดกจริงๆนะพี่อ้วน
ไหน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 
เดี๋ยวดูคุณแม่นะครับ
โอ้
อ้วนเนี่ย
น่ากลัว
ไหน
มันดกจริงๆไหมนี่
เปรี้ยว อร่อยมากว่ะ
วันนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ พ่อเต็มด้วยแล้ว
นี่ตุ้มมานี่
ไหน
ยมนี่
โอ้
อร่อยอ่ะ
สดๆจากต้นเลยนะพ่อเนาะ เต็มต้นเลยนะครับ
มะยมมันแบบ
อันนี้มะยมเปรี้ยวนะครับ
มะยมเปรี้ยวนะคะที่มงลูกใหญ่ๆนะยิ่งโคตรอร่อยเลย
ไหน ไหนแม่ไหนโอ้คน
ลูกของดูของแม่ดิพ่อยังลูกเล็กๆต้องรุ่นนี้
ว่า ไปต่อได้แล้ว
แม่จะขึ้นไปเลยไหมครับ
ขึ้นไปเลยครับลูก
โอเค ไหน อันนี้ก็เต็มต้นอันนี้ก็มะยมเปรี้ยวเหมือนกันครับแต่นะแล้วมีมะยมหวานด้วยเนาะ
ใช่ครับ ดูนะคะ ดกมาก มานะคะมาจวดด้วยกันนะคะ จวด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 ส่งท้ายอีกสักคำส่งท้ายอีกสักคำ
ครั้งหน้าเราไปกกตูมเราค่อยทำอะไรนะแม่ ก้อยมะนาวเนาะ มะนาวดกด้วย ฝากติดตามช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไหน อีกคำหนึ่งไหม
บ๊ายบายค่ะ
ไหนอีกสักคำหนึ่งตบท้ายไหน
มานะครับ มะยม
มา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  มาใช้สิทธิ์เสร็จแล้วก็ต้องรีบกลับไปทำงานต่อนะคะไป ตื่นเลย
ไป
ตื่นตื่นตื่น
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีครับ